กิจจารติในเวลากลางคืนในศาลาเนี่ยข้าพเจ้าไม่มีหน้าที่อะไรมหาตีศาลาศาลาก็ใหญ่ยะถาสุขาวัตตาภาเตนะแต่บอกผู้เจริญทั้งหลายจงอยู่ตาม สบายศาลาเดยาเดสิก็วอบถวายศาลา ตัสเบบวิสิตวานิสีเดเมื่อดาบทแล้วเข้าไปแล้วได้แล้วปรปีดารโตดาบาตาบโสหิปวัตโตอาคาตวากุภาการาเอกรติวาสายาเจ แม้ดาบทรูปเดิมเชื่อว่าดาราธาก็มาจากป่าหิมพานต์แล้วก็ขอสุการอยู่ราตรีเดินก็ได้ช่างบ้า อุปการอได้ช่างบ้า เจตตวาที่แล้วปรมาคโตบิดาสติเอกโตสิตุกาโบวยาวาโดวา อาตาดาปริโบเจสาบีติจิตตวาแล้วก็เขียนว่าปรมาคโตดาบทผู้มาแล้วก่อนเอกโตวติตุกาโบอยากจะอยู่ร่วมการบิดาสเทกับด้วยดาบทรูปนี้ พระเวยะหรือวาเนี่ยอยากอยู่โดวาหรือว่าไม่อยากอยู่จะเรียกพระเวยะวาโดวา จะไว้ดีๆอาตาดาปริโบเจสาบิเราจากเครื่องซึ่งตน แล้วก็กล่าวว่าสเจเพ สเจพาเตปฏิมุปะคโตโนเจสเตตาสารุติยาวสุธาเตอาหะถ้าแต่ถ้าผู้เจริญถ้าว่าดาบทผู้เข้าไปก่อนจะชอบใจสายตาสารุติยาวสุธาท่านทั้งหลายจงอยู่ตามความพอใจของดาบทนั้น สอทาอุปสาขมิตวา ดาบทนั้นก็เข้าไปหาซึ่งดาบทผู้ไปก่อนรูปแรกว่าสเจเตอาจารยะอัครุข้าแต่อาจารย์ท่านว่าท่านไม่ได้ใจวิยาเวทไทยเอกรัตติวัสยาบะ เราทั้งหลายที่อยากจะอยู่ราตรีหนึ่งในศาลาเด มหาติสาราปวิสิตวายกวาเตวสาติวุตเต มาดาบทรูปแรกกล่าวว่าศาลาก็กว้างใหญ่ ถ้าเข้าไปแล้วจงอยู่นะที่ควรส่วนข้าวหนึ่งปากวิสิตวาเข้าไปแล้วปุเรตราปวิตสาพระปาเกทิสีเทได้แล้วนะที่ส่วนข้าเดินบทผู้เข้าไปแล้วก่อน อุปเปสาลานิยากถากเทตวาแบทั้งสองรูปนั้นก็กล่าวถ้อยคำศาลานิยาอควรระลึกถึงนะศาลานิยากถาอย่างนั้นตัวเนี้ยเขาแยกออกเป็นศาลานิยากถาศาลานิยากถาซึ่งถ้อยคำอันควรระลึกถึง การและการสยดกาเลดารโตเดวะราสานิปัจจนถาราชาตวาราชสารลักเขตวานิปัจเจ ในการเป็นที่นอนดาบทชื่อว่าดาราธากำหนดแล้วซึ่งที่เป็นที่นอนของดาบทชื่อว่าเดวละและประตูด้วยนอนแล้ว พอพระเทวโรนิปัจฉบาโดอัตโนนิสิทธาเดอาอาอานิปัจฉิตวาธบารบัจเจตริยานิปัจเจ ตัวดาบทชื่อว่าเทวราดานเมื่อนอนก็ไปนอนในที่ที่ตอนได้แล้วนอนขวางประตู นารถราเชนิขะบันตอ ดาบทชื่อว่าดาราธาเมื่อออกไปในเวลากลางคืนตัสสะชะตาสุอากบีก็เหยียบ เทวราดาบทนั้นที่ชาดาทั้งหลายโกบางอักบีเตวุตแต่ เพื่อถูกกล่าวว่าใครเหยียบเราอาจารยากหาข้าแต่อาจารย์ผมเอง อากุตะชเตละอะไรยะโตอาคาตวะวัจตาสุอากบะสีเตะดูก่อนจะดีกอท่านมาแล้วจากป่า เหยียบแล้วที่จะดาทั้งหลายของเรา อาจารยะตุบากายท่านิปนาภาวานัชาดาเบข้าแต่อาจารย์ ผมไม่รู้ความที่ท่านทั้งหลายนอนแล้วใดที่เด็กมัตเบติวัตวากัตตากัตตาเสวะ ท่านทั้งหลายจงอดโทษให้ผมเมื่อดาบทดาข้ามความอยู่พระเยซูคำที่ออกไปแล้วข้างนอกอิตรายาปวิสันโตเปบาอากเบยาติปริวัตเตตวาปาทัฏฐาเดสีสากตวานิปัจเช ดาบท ชื่อว่าดาราธาดาวเดคิดว่า ดาบทนี้เดี๋ยวเข้าไปอยู่ ดาบทชื่อว่าเทวราดาวเดคิดว่าอายาปวิสันโตเป ดาบทนี้เดี๋ยวเข้าไปอยู่บาอากเบยะพือเหยียบซึ่งเราปริวัติเตตวาจุเปียเทศปาทัฏฐาเดสีสากตวานิปัจเชก็ทำ กระทำศีรษะไว้ในที่เท้าดอนแล้ว นารโทเปแม้ดาบทชื่อว่าดาราธรรมวิสันโตเข้าไปอยู่ ก็คิดว่าปฏิบัติปาหาปัทมาปาหาอาจริยอปรัติธารัสสะเอธาเนสาปาทะปัสเสระปวิสิสามิติจิตตวาบอกว่าครั้งแรก เราผิดแล้วในอาจารย์บัดนี้ เราจะเข้าไปเดินเข้าเท้าของท่าน อาคาฉันตอบาอยู่คีวายะอากามีก็เหยียบที่คอโกเอโสติวุเตเมื่อถูกถามว่าใครได้ละหาอาจริยาติวัตวาก็กล่าวว่าอาจารย์ผมเองพุทธชเตระปฏิบาจตาสุอากามิตวาอิธาริกีวายะอากบติทุกวาเจเดโกท่านเหยียบแล้วที่จราทั้งหลายของเราก่อนวันนี้เหยียบแล้วที่คออภิ อภิสปิสาวิตาเตเราจะ สักสาบแช่งซึ่งท่าน อาวุธแต่ตัวนี้ถามว่ากล่าวว่าเราจะสาบแช่งซึ่งท่านไปแล้วอาจารยะใบอาโตโสระเถ นาราธาเดก็กล่าวว่า อาจารยะโทษของกระผมไม่มีอาหารตัวบากาเอวานิปนาภาวานิชาดามีผมไม่รู้ความที่ท่านทั้งหลายดอนแล้วอย่างนี้ปฏิบัติปีเดอปราทางอติธาริปาตปเสนปวิเสสามีติปวิขอเบะขอเข้าไปด้วยความคิดว่าครั้งแรกเรามีความผิดต่ออาจารย์วันนี้เราจะเข้าไปโดยเท้าเรียกว่าโดยข้าเข้าเท้า ข้าพระตาเบขอท่านจงอดโทษแต่กุตาชาตระอภิสติสามิตาติดูก่อนชนีโกเราจะสาบแค่ซึ่งท่านบาเอวาอากริธาอาจริยะ ข้าแต่อาจารย์ท่านอยากกระทำแล้วอย่างนี้โสตสาวจนะอาราธยิตวาเขาก็ไม่เอื้อเฟื้อถ้อยคำของดารธานั้น ตาอภิสปีเยวะก็แช่งดาบทชื่อว่าดารธานั้นว่าศาสนาสีสตะเตโชสุริโยตบะวิโดทโดปาโตอุทิยาเตสุริเยวุธาเตภรตุสัตตถา ศาสนาสีสตะเตโชสุริโยตบะวิโดทโดปาโตอุทิยาเตสุริเยวุธาเตภรตุสัตตถา บอกว่าพระอาทิตย์มีรัศมีพันหนึ่งมีเดชร้อยดาวมีปกติ กำจัดซึ่งความมืดคือตบะวิโรธโดก็คือกำจัดซึ่งความมืดสาสะลังสีมีรัศมีพันหนึ่งสตะเตโชมีเดชร้อยดาว ปาโตอุทยาเตสุริยเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นไปอยู่ในเวลาเช้าพุทธาเตพระตุสันตถาขอสีท่าน ขอเรียกว่าขอศีรษะของท่านแหละจงแตกโดยส่วนเจ็ด ขอศีรษะของท่านจงแตกเจ็ดเตียงตัวนี้นะไม่พอใจใครก็เอาคาถานี้ไปเช่านะไปเช่า ดาราถอ ดาบทชื่อว่าดาราธะ อาตมาก็กล่าวว่าอาจารยะไม่หาโทโสนะเถระอาจารย์โทษของกบย่อมไม่มีบ้าวัฏฏะเสวะ ว่าผมกล่าวอยู่นั่นเดียวโจแบอภิสติทะท่านทั้งหลายก็แช่แล้วยสะโทโสอาทิโทษของผู้ใดดีหรือว่าผู้ใดมีโทษตถาพุทธพระตุบาดิโทสัสสะ เรียกว่าศีรษะของผู้นั้นจงแตกของผู้ที่ไร้โทษจงอย่าแตกนะบาดิโทสัสสะขอที่ไม่มีโทษเนี่ยขอผู้ที่ไม่มีโทษจงอย่าแตก อาภิสติก็แช่ว่าศาสนาสีสตะเอโชสริโยตบะวิโนตดอ ปาโตอุทยาเตสุริยพุทธาเตพระตุสัตตถาเตก็แปลเหมือนกันแหละนะไม่ต้องแปลหรอก สองปดาบานุภาวก็ดาบทชื่อว่าดาราธาดานมีอานุภาพบ้ากเตเตจตาลิสาดากเตจตาลิสาเตสุติกัปเปอนุสรเต ย่อมระลึกได้ซึ่งกับแปดสิบกัปก็คืออติเตจตาลิสาได้อดีตสี่สิบกัปอนาคเตจตาลิสาได้อนาคตสี่สิบกัป ตัสสบาพุทธาเรตอเพราะฉะนั้นถ้าใกล้ควรอยู่ว่ากัสสานุโคปริสาโปปฏิสเต คำสาปจะตกไปในเบื้องบนของใครดอนแรยัตวารู้ว่าจริยศาสตร์ของอาจารย์เหล่านี้ ตัสสเบอนุกาปปฏิจาอาอิทิปเลนะอารุดุขปดานิวาเรเส อาศัยความเป็นข้อในอาจารย์นั้นจึงห้ามซึ่งการขึ้นไปแห่งอรุณด้วยกำลังฤทธิ์ดากรารุเดอนุคัจฉาแต่ชาวดาวเมืองทั้งหลายเมื่ออรุณไม่ขึ้นไปอยู่ราชทวาราคตวาก็ไปสัว ประตูของพระราชาก็ร้องเรียนว่าเทวตยราชาการเรเตข้าแต่พระองค์ผู้สมรุติเทพเมื่อพระองค์ของราชอยู่อรุณโดนอุทาติพระอาทิตย์ไม่ขึ้น อรุณดาวดออุทัปเตหิเธอโจให้พระอาทิตย์ขึ้นชัด อาราชาอัตโนกายกาบาเทนิโอโรเกโตกิสิอายุตาอาทิตย์สวาพระราชาตรวจดูอยู่ซึ่งกายกรรมเป็นต้นของตนไม่เห็นซึ่งกรรมไม่ควรอะไรอะไรเลย ที่ทุกของการณาติจิเตตวาก็คิดว่าเหตุอะไรเนาะแรผมชิตาดาวิวาโทดาวิตพันเตปริสากบาโดก็ระแวงอยู่ว่า บรรพชิตทั้งหลายคงจะทะเลาะกัน ก็ปุจิถามว่ากาจีบัสเบนกะเรปชิตาอาทิเตปุชีบอกว่าในพระนครนี้บรรพชิตทั้งหลายมีอยู่เหรอ เคยสายาโกภากาลสาลากากตาอติเทวาติวุตแต่เมื่ออบากาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพุทธิเทพในวันวานในเวลาเย็นบรรพชิตทั้งหลายผู้มาแล้วสู่ศาลาของนายช่างหม้อบียอ ตาขนาดเดียวว่าในขณะนั้นเดราชาพระราชากายธาริยบาดาหิมีคบเพลิงอันราชบุรุษทรงไว้อยู่ตตาคันตวาดารตาวาทิตวัยกับตานิสีโนหะ ก็เสด็จไปในที่นั้นถวายบังคมดารธาดาบทแล้วก็ได้นั้นที่ควรส่วนข้าเหนือ ตรัสว่ากรรมตารปวัตติชมพุทธิปัสสะดารทะเกนะโรโกตโบนุโทบะตาเบอาขาหิปุชิโตเต โดกาดารทะการงานทั้งหลายของคนชาวภูทวีปย่อมไม่เป็นไปโลกเกิดการโลกเนี่ยชาวโลก หรือว่าโลกใบนี้มันมืดแล้วเพราะเหตุอะไรท่านถูกเราถามแล้วจงบอกซึ่งเหตุนั้น ดาราทอสัพพปวัติอาเจกิตวาดารธาดาบทบอกแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วทั้งปวง